โอเคครับผมโอกาสสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับอยู่ผมวันซิไลนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับคนลาวนะครับซึ่งมีน้องคนลาวคนหนึ่งนะครับเขาทักเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมนะครับเขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี ช่องผมด้วยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะมาลองเล่นกับผมดูนะเพราะว่าบางคลิปที่ผมทำไปเนี่ยนะครับเป็นคลิปยิงหัวนะเขาบอกว่าผมเล่นโปรนะครับผมอ่ะเขาเลยอยากจะลองมาเล่นกับผมดูนะครับว่าผมเนี่ยจะยิงเวอร์ยิงเหมือนใช้โปรหรือเปล่านะครับแต่คลิปนี้ผมก็จะเล่นให้ดูสดๆเลยนะครับว่าผมไม่ได้ใช้โปรนะครับแล้วก็น้องคนลาวคนนี้นะครับเขา อุตส่าห์นะครับสมัครเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาเพื่อเล่นกับผมเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ไม่มีเดิมพันนะครับก็น้องเขานะครับอยากจะมาลองเล่นกับผมดูนะครับว่าผมเนี่ยใช้โปรจริงหรือเปล่านะครับผมมาอยากจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับผมว่าผมใช้โปรหรือเปล่านะครับผมก็เล่นผ่านมือถือนะครับก็ไม่ได้เล่นผ่านในคอมนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปเลยดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องวันที่ไลค์ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ช่องกำลังจะถึง หนึ่งหมื่น sub แล้วนะครับใครที่อยากได้ของแจกนะครับจากช่องวันซิไลท์นะครับก็ รีบกดช่วยกันแชร์ออกไปนะครับให้ถึง หนึ่งหมื่น subscribe ไวๆนะครับผมก็จะมาแจกเพชรหรือแจกของอุปกรณ์ gaming ก็ได้นะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Desert ทั้งเกมเลยนะครับผมจะไม่มี ปืนอื่นนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับผมจะเล่น Desert ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าเกมแรกเนี่ยเราก็ต้องเล่นเป็น เอ็ม ห้าร้อย ก่อนนะครับเพราะว่า เราไม่มีตังค์นะครับไม่ได้ตั้งค่าตังค์มา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอเคเราก็จะเล่นด้นๆสดๆใส่กันเลยนะครับสำหรับตาแรกนะครับทุกคน อยู่ไหนเอ่ยครับ โอเค เจอแล้วครับผม ตอนนี้เราก็รอแค่ จังหวะนะครับจังหวะนะครับ ปังสามห้า ปังไม่โดนครับ ปังไม่โดน ยังไงปังไม่โดน อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเพราะผมถ่ายอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ อุ้ยโดนว่ะ อุ้ย เขาสมัครเซิร์ฟเวอร์ไทยเข้ามาเลยนะครับ นี่ ปัง แตกครับจังหวะนี้ ปัง ขอหัวปังเรียบร้อยครับตาแรกนะครับ ได้มาแล้วหนึ่ง kill นะฮะ โอเค เราไปต่อกันเกมที่สองกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่สองนะครับตอนนี้เราสามารถ ซื้อ ice wall แล้วก็ Desert ได้แล้วนะครับผมโอเค อยู่ไหนเอ่ย อืมมีเสียงหมาเห่ารบกวนนะเพราะผมอัดตอนกลางคืนนะตอนนี้ผมอยู่นอกบ้านนะครับอาจจะมีเสียงหมาเห่ารบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค จังหวะนี้ เขาตั้ง ice wall รัวๆเลยนะ ไม่รู้ว่ามาสูตรไหนนะครับ เราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าเขา เล่นตึงนะแต่ว่าผมมองแล้วยัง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 ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็เล่นไม่เก่งหรอกนะผมก็เล่นได้เท่าที่ผมเล่นได้ครับ ปังหกเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ช่วงแรก ไอวอลไปก่อน ปัง เฮ้ย บางครั้งโทรศัพท์ผมมันชอบรวนนะครับ เนี่ยบางครั้งมันตั้งไอวอลมันก็ไปตั้งไกลๆนะครับนี่ ยังไง ปัง ไงโดนไอวอลเฉยเลย ปังเฮ้ยผมโดนว่ะทุกคน ผมโดนว่ะ เฮ้ย จังหวะต้องดันแล้วครับท่านผู้ชมต้องดันแล้ว ปัง เฮ้ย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  ยังไงครับจังหวะนี้ ปัง นี่ไง มันรัวนะทุกคนมือผมมันมันมันลื่นด้วยนะ ดูดิ แต่ไม่เป็นไรผมจะพยายามคุมเกมให้ได้ดีที่สุดครับโอเคได้อยู่ ดันครับ ปาดขวามาจังหวะนี้ ปาดขวามา เฮ้ยเขาดันมาทางทางขวาเหมือนกันนะครับ โอเค เราจะไปเผชิญหรือเปล่าปั้งเรียบร้อยโอ้อัดตัววะรอบนี้ ไม่เป็นไรครับเรายิงอัดตัวเขาเยอะไปหน่อยนะครับ เออ มาในเกมที่สามครับเกมนี้ ขออนุญาตแก้มือครับเมื่อกี้เราอัดตัวเข้าไปนะครับแต่ว่า มันน่าจะเกิดจากการที่เรายิงตัวเข้าไปเยอะแล้วแหละนะครับ เมื่อกี้ผมก็พยายาม งัดหัวแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้นะครับ จังหวะมันไม่ให้นะครับทุกคน นี่ผมเล่นสดๆเลยนะครับ ผมจับมือถือขึ้นถ่ายคลิปสดๆเลยนะ ปั้ง ยังไงครับจังหวะนี้ปั้ง เฮ้ย ปั้ง ปั้งเฮ้ยเรียบร้อยครับทุกคนโดนเฉยเลยนะ แก มาเดี๋ยวต่อกันในเกมที่สี่ครับ มาต่อในรอบที่สี่ครับทุกคนผมก็ยังเล่นเป็น อ่า Desert นะครับแล้วก็ ice wall นะครับ เขาตั้ง ice wall ดักรอนะครับ เราจะดันเข้าไปเลยนะครับทุกคน โอเคจังหวะนี้เขาโดดปาดขวามาจังหวะนี้ปั้งไม่โดนครับ ยังไงต่อ ปั้งอืมรอดตัวไปครับ เราจะดันเข้าไป ยังไงครับ ถอยตั้งหลักก่อน ฮึบอืมเกือบไปแล้ว ฮึบ เต้นโชว์หนึ่งทีประมาทเกินนะครับไม่เอาไม่เอาปั้ง ไม่ติด เฮ้ย เขาก็ตึงอยู่นะ พูดเป็นเล่นนะครับ ปัง แต่ผมมาสิ เล่นไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เอ้ย ปัง ดูดิ โอ้ มือผมมันลื่นนะทุกคนเนี่ย เก้าสิบ เฮ้ย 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 โอเค ตอกอะไรครับเมื่อกี้ เอ้ย เอ้ย เรียบร้อย เย็ดเค ติดหัวไปเลยครับเมื่อกี้ เอาว่ะ เอาว่ะ มาว่ะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเขาจะต่อให้เรานะครับ สามเกมที่ผ่านมา มาครับ เขาน่าจะเอาจริงแล้วนะ อืม ดอกเดียวเลย เข้าหัวเมื่อกี้ ไม่น่าจะใช่ดีเซอร์นะเมื่อกี้นะ เป็นปืนอะไรนะ จำชื่อ จำชื่อไม่ได้นะ ลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ โอเค ยังไง ปั้ง โอเคครับ ออกด้านขวาไปครับ จังหวะนี้ จะเอ ปั้ง เรียบร้อยครับ ปั้ง เรียบร้อยครับ ติดหัวไปสี่ดอก เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สามดอกครับ เมื่อกี้เราติดตัวไป โอเค มาครับ มาต่อในรอบที่ห้าเลยนะครับผม โอเค ด่านไหนวอลไปเลยครับ จังหวะนี้ เอ๊ะ ดูเหมือนรอบนี้เขาจะไม่มีไอวอลนะครับ เล่นสุดอะไรอีกเนาะ เขาเล่นสุดอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย ลูกซองว่ะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นซองยาวหรือซองควงนะ โอเค เดี๋ยวใช้สมาธิแป๊บ อืม ถ้าเขาเล่นสูตรนี้นะครับ เราต้องออกห่างนะครับ แล้วก็ดักยิงระยะไกลเอานะครับ เพราะว่าถ้าเราเล่นระยะใกล้เนี่ย ยังไงก็แพ้ลูกซองครับ ไม่ว่าจะเป็นซองยาวหรือซองควงก็ตามครับ ปั้ง อื้อหือ ไม่โดน ปั้ง หกสิบเจ็ดนะครับ โอเค มาครับ จังหวะนี้ ผมยังไม่เคยหนึ่งหนึ่งกับคนลาวเลยนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ บอกตรง แล้วก็ผมก็ไม่ชอบ ไม่ใช่ไม่ชอบดิ ไม่ค่อยรับคำท้าจากใครนะ เพราะผมเล่นไม่เก่งครับ ไม่ค่อยรับคำท้าจาก อ่า จากใครอะ พูดง่ายๆ เออ ปั้ง เนี่ยครับ มาดูว่าเขาจะคิดว่าเราเล่นโปรหรือเปล่า ผมก็ถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้เล่นโปรอะไรเลยนะ ปั้ง ปั้ง ดักยิงระยะไกลครับ เรามีโอกาสนี่เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ถ้าเราเล่นระยะใกล้เนี่ยยังไงก็แพ้ลูกซองครับ โอเค มาดูครับรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่เจ็ดหรือรอบที่หกแล้ววะน่าจะรอบที่เจ็ดนะครับ มา มาดูรอบนี้เราจะชนะหรือเปล่านะครับ เรายิงหัวไปสี่นัดแล้วนะ นัดที่ห้าเนี่ยไม่ไม่น่าจะใช่นะครับคือก็ไม่ใช่แหละเพราะว่ามันอัดตัวไปอยู่หนึ่งตานะ อืมใครมาขับรถแถวนี้เนี่ย โอเค มาจังหวะนี้ครับปาดขวาออกไปครับ ผมพยายามเล่น ไม่ตึงจนเกินไปนะเล่นแบบไม่เครียดนะทุกคนนะ เออ เล่นแบบ สบายๆนะทุกคนปัง โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ผมก็ได้แพ้ไปนะครับหนึ่งตานะเพราะว่าแม่งมีคนโทรเข้าครับทุกคนอะไรจะบังเอิญขนาดนี้นะ เออคนที่มันชอบโทรเข้าเวลาผมเล่นเกมนะนะ เออนะครับไม่เป็นไรเราก็ให้เข้าไปสักหนึ่งเกมแล้วกันนะถือว่าเป็นเป็นค่าปลอบขวัญแล้วกันนะเออนะ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับตอนนี้เรานำมาห้าสองแล้วนะ อืม แต่เมื่อกี้เขายิงผมเขา เขาอัดตัวนะ ทุกคนเขาอัดตัวผมตายนะเมื่อกี้ นะก็ถือว่าแฟร์ๆกันไปครับผมอัดตัวเขาไปหนึ่งตาเขาอัดตัวผมไปหนึ่งตา ถือว่าเรา ยังไม่ได้อัดตัวกันนะครับ อืม โอเค ยังไง ปังโอ้โหผมโดนว่ะทุกคน ผมโดนว่ะ ตอนนี้เราต้อง ถอยปั๊มยาก่อนแป๊บนึงฮะ ถอยออกมาครับจังหวะนี้ โดนจี้ครับทุกคน อืมเดี๋ยวผมหาจังหวะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งโทรศัพท์รวนอ่ะ ทุกคนโทรศัพท์รวนว่ะเฮ้ย ไม่ดีไม่ดีแบบนี้ไม่ดี ดูดิโอ้โหผมเล่นได้เอ๋อมากครับ อืมผมน่าจะหมดไฟแล้วนะทุกคนนะ เขาอาจจะตามผมแล้วก็ได้นะผมแล้วก็ได้นะ เรียบร้อย ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่โอ้โหเกือบไม่รอดครับเมื่อกี้โทรศัพท์รวนนะทุกคน อัดไปด้วยนะ โอเคครับเราก็มาต่อกันใน รอบที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้ช่างแม่งเหอะ แต่ว่าผมยิงเขาไป หกเกมแล้วกันนะฮะดูจากสกอร์นะครับทุกคน โอเค มาครับเขามาสูตรเดิมอีกแล้วนะไม่ใช้ ice wall ครับ ผมไม่รู้ว่าสูตรอะไรของเขานะ อืมหรือว่าเขาไม่ถนัดตั้ง ice wall นะ โอเคแต่ว่าเขาตั้ง ice wall เร็วอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ใช้นะ หรือว่าตังไม่มีตังไม่พอเปล่า ผมจะไม่ปานี้นะทุกคนผมจะยิงแบบ ยิงหัวรัวๆเลยนะ ผมจะไม่ออมมือละ อือหือ ยังไงครับโอ้ยโดนตามมาติดๆครับทุกคน เนี่ยลูกตามอย่างเงี้ยมันน่าน่ากลัวนะถ้าเขาตามจริงเนี่ยมันน่ากลัวนะ เฮ้ย ยังไงครับยังไง เฮ้ย เฮ้ย จ๊ะเอ๋ปั้งดอกนี้เรียบร้อยครับทุกคน มาได้อยู่ครับ มาครับทุกคน เรามาดูรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ที่แปดแล้วนะ ผมจะไม่ออมมือแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เรียบร้อยครับ เกมเดียวจบ รู้เรื่องครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปหนึ่งหนึ่งกับคนลาวนะครับผม